สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะประจำวันที่13มิถุนายน65เนาะ ตัวเด่นก็คือ0กับ3ตัวรองก็คือ5กับ8เนาะ0ก็0 0 0 2 0 3 0 5 0 8 3 0 3 5 3 6 3 8 5 0 5 3 5 5 5 7 5 9 8 0 8 3 8 5 8 6 8 8 3 5 7 3 8 0 3 5 0 6 3 8ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะหรือเพื่อนๆจะจับเอาตรงนี้ก็ได้เนาะ0330 0880 0550เนาะ5335 5885เนาะ จับหันเอานะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ6กับ8ตัวรองก็คือ5กับ9ก็63 65 68 69 80 84 85 86 51 53 57 59 90 91 92 95 97 698 765 876 264 369นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ หรือจะจับคู่เอา6 9 9 6 6 5 5 6 6 8 8 6 6 8 9 6 9 5 9 6 8เอาอย่างนี้ก็ได้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เมื่อคืนนี้ลาวเฉพาะกิจมันมาเข้า3ตัวตรงๆลาวสามัคคี เป๊ะเลยโอ้โหวันนี้หวังว่าคงไม่มาอีกนะ ต่อไปลาวเฉพาะกิจลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ5กับ8ตัวรองก็คือ4กับ7นะคะ ก็51 52 54 57 59 81 82 86 87 40 41 45 47 49 70 71 72 74 78 79 871 579 084แล้วก็268นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง3แนวทางนะคะเดี๋ยวเราจะลงลาว VIP กับลาวสามัคคี VIP อีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้ลงอันนี้ก่อนเด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะถ้าไม่อยากเล่นเยอะก็จับหันเอาเลข4ตัวนี่นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ